พระบัญชาจากพระเจ้า to go and make disciples ให้ออกไปนะคะสร้างสาวกอย่างบรรดาประาชาชาติ we believe and we affirm that empower 21 is a movement เราเชื่อแล้วก็มั่นใจว่า empower 21นะ,ะจะเป็นการเคลื่อนหวหนึ่ so it's not an event t ดังไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ประชุมหนึ่งหนึ่งที่จัดขึ้น The movement will continue to move forward. เพราะว่าเวลาพูดถึงการเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวจะต้องขับเคลื่อนต่อไป The movement will continue to listen to God การเคลื่อนไหวก็จะนำไปสู่การฟังเสียงของพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง Ask for God's direction and wisdom รุ่ขอการทรงนำจ,จากพระเจ้า And continue to move forward แล้วก็เดินหน้าต่อไป Lots of events just finished and e r t h e v e n t แต่ว่าเวลาพูดถึงการประชุมนะจัดเป็นประชุมครัง้งๆไปจบแล้วก็จบไป เวนตี้วันมมุติประเด็คอ continuing to the n a t i แต่เราเชื่อว่าไอ power t w e n t นะคะจะเป็นการเคลื่อนไหวที่จะยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไปยังคริสจักรต่างๆไปยังเมืองต่าง and continue to the uh, to the people everywhere แล้วก็ไปยังผู้คน mm hmm. ไปยังผู้เชื่อ I remember when uh, we were here after day o n w e t y one าจำได้ว่า uh, uh, เราเมื่อเรามาที่นี่หลังจากการจัดประชุมทุกสมมุติ t w e n t one m s t e r e c e t w t one lady To minister and to one their food so the will to t of ก็จำได้ว่ามีผู้ใช้พระเจ้าท่านหนึ่งที่เป็นพยานว่ามีพี่น้องปิท่านหนึ่งนะที่ขายอาหารนะคะแล้วก็เป็นพยานไปด้วยค่ะเดิมม้ว e มือก้ l และการเคลื่อนไหวก็จะยังคงไหลต่อไปยังเสบลมที่ประม churches. Uh, that the movement has the we believe movement be to to เราเชื่อว,ว่าการการขับเคลื่อนของพระเจ้านะต้องเกิดขึ้นในคริสตจักรการขับเคลื่อนเจษที่การใ e nationwide movement แล้วก็คริสตจักรทั้งหลายขับเคลื่อนร่วมกันแล้วก็กลายเป็นการขับเคลื่อนระดับประเทศ uh, we believe that <Yeah. S 1> unity is the key แล้วก็ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี่แหละคือปุญแจส่สำคัญประชดยอร์เร i อเซียม e นจะน unity แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์โยฮันนะจะแบ่งปันกับเราเรื่องความเป็นอันหนึ่งเดียวกัน เพราะว่าเราเชื่อว่าพระเจ้าไม่ได้ใช้พิสักใดพิสักหนึ่งเพียงแห่งเดียว But God will work t o the church of God แต่พระเจ้าทำงานผ่านคริสตจักรของพระเจา้า t h r o u g the body of Christ ผ่านพระกายของพระคริสต์ at all churches ในพระกายโดยรวมของพระองค์เอ่อประเด็นป่าว่าตัวจีวันเรียกเดอะมอเตอร์สเฟนเดอะเฟนนะเรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ Enterprise ครับ Enterprise uh, อะไรอ่ะ motto อ่ะ สโลงแกนว่ากระพือพัดไฟกระพือไฟให้ลุกขึ้นจุดไฟในคนรุ่นต่อไปเดี๋ยววีเฟสต์ต์เฟสต์มาเกิดบอสกิรีตุจะพิสูจนเพราะว่าเราอยากจะ <Yeah. S 1> เรียกว่าอะไรพัดไฟเนี่ยให้มันโหมขึ้นนะคะในพิสจักรแล้วเราต้องการที่จะสร้างชนรุ่นต่อไปนะ <Right. S 1> ให้เกิด <Right. S 1> ขึ้น right. kepada this e m p o w e r 21 by o n movement, there are a few things that we would like to project. Uh, ใน uh, Empower 21นะสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอนะคะในในงานเนี่ยก็คือของสามอย่าง Number one is the United Prayer Tower อย่างแรกก็คือขออธิฐาน เราเชื่อว่าการอธิษฐานคือกุญแจสู่การเก่ยวนะคะียนเรีย a m p a i g n in s i n ง a p o r e ตอนนี้เรามีเรียกว่าการรณรงค์นะคะอยู่ในประเทศสิงคโปร์เรียนคอร์ c การสื่อเพื่อน p e o p ร e เราให้สมาชิกในเศกาหนึ่งคนอธิษฐานเผื่ออย่างน้อย a m i คนเพื่อนนะคะหรือครอบครัวสกุล o ม l c o l l e นะคะเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนร่วมชั้น We start with prayer เราเริ่มจากการให้อธิษฐาน We believe that the heart of t h every m heart และเราเชื่อว่าโดยการอธิษฐานใจของเขาจะ We can imagine that churches come together to pray แล้วก็ครข้าศึกษาเมื่อมาประชุมร่วมกันก็ร่วมใจกัน We believe that the whole city will be shaken แล้วก็เราเชื่อว่าข้าข้าศึกษาเมืองนะจะถูกเขย่า อันที่สองก็คือการสร้างสาผาลุ่มยอดมีโค้ดทูแม็กซ์อหนึ e เพราะว่าเราถูกเรียกมาเพื่อให้สร้างเสาอันที่สามคือการเปลี่ยนแปลงนะคะสถานที่ต่างๆนะคะ <Thank you. S 1> ในใน <Thank you. S 1> ชุมชนอ่ะนะคะ Reverend Lee Lee Will happening the marketplace. นาอาจารย์บรลี่แกรแฮมได้กล่าวา mm hmm. าว่าการเกิดเกี่ยวในยุคสุดท้ายนะจะจะเกิดขึ้นในทุกที่นะคะและแล้วอันหนึ่งก็คือการเตรียนชนรุ่นต่อไปตอนนี้เรามีแผนสําหรับ3ปีนะคะของเปเปอร์ <2013. S 2> อย่างที่บอกไปะะที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนะคะวันที่14ที่17ก็คือที่โตเกานะคะยูนิอรัลคอนนามีคน600คนมในความใ่เรามีมากกว่า600คนมาจากประเทศจีนนะในาจมันัน่ว่า็อปอร์วองทุกทานจาน่ a lot people who come from China. แล้วก็จริงๆยังมีมากกว่านันีกที่อยากจะมาจากประเทศจีนแต่ว่าก็มีความจำกัดบงอย่างโซอินต้องใกอนเราวางแผนที่จ e ท ล้วก็เในราก็ในปี2014นะเราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากจะไปจัดนะแต่ว่าจะจัดที่ฮ่องกงหรือก็ทีเี่วมเพราะว่าเชื่อว่าคนนับเป็นพันๆคนจะมาจไปชีไปชีแล้วเนเนยอันที่สามก็คือ World Congress นะคะเยรูซาเล็ Well we have a celebration of testimony upon testimony of different nations and different continents. Next next uh, video. Uh, we would like to see a video. out to many believers. God's Spirit is always on the move. When 120 believers gathered on the day of Pentecost, they were filled with the fire of the Holy Spirit. Who knew the impact it would make on the world today? And since then, thousands of others are also empowered by that same spirit. But how about now? It's been five hundred years since the Reformation of Martin Luther King Jr. 100 years since the Azusa Street meeting and almost 50 years has passed since the First Charismatic Reformation. The question is, what will the Holy Spirit do in the 21st century? Will a new generation embrace the fire? Will the move of God keep moving? 28th october 2011 five amazing days where the holy spirit manifested his power with the purpose to unite the spirit-filled movement across asia to see the fresh outpouring of the holy spirit in the 21st century Oh